สอนศาสตร์ตลอดสัปดาห์นี้เรียนอะไรมาดูกัน วันจันทร์วิชาคณิตศาสตร์ม.ปลาย เรื่องสถิติตอนที่สี่ โดยพี่เอ วันอังคารวิชาฟิสิกส์ม.ปลาย เรื่องฟิสิกส์นิวเคลียร์ตอนที่สอง โดยพี่ฟาร์ม วันพุธวิชาเคมีม.ปลาย เรื่องติวเข้มโจทย์เคมีตอนที่สอง โดยพี่กฤษ วันพฤหัสบดี วิชาชีววิทยาม.ปลาย เรื่องตะลุยโจทย์ชีววิทยาตอนที่ห้าโดยพี่ตอง วันศุกร์วิชาภาษาไทยม.ปลาย เรื่องแกะเชื่อมโยงตอนที่สองโดยพี่กอล์ฟ วันเสาร์วิชาภาษาอังกฤษม.ต้น เรื่องตะลุยโจทย์โอเน็ตโดยพี่ชี วันอาทิตย์ วิชาสังคมศึกษาม.ต้น เรื่องกวนข้อสอบเศรษฐศาสตร์ โดยครูป๊อปมาทบทวนความรู้กันได้ทุกวัน เวลา สิบเก้านาฬิกาทางทรูปลูกปัญญา ทรูวิชั่น หก และติดตามข่าวสารความเคลื่อนไหวได้ที่แฟนเพจสอนศาสตร์